ตอนนี้เขาก็กำลังจะโดบนะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราคน คน คนแล้วก็คนนะครับ แล้วก็ลองชิมดู
เรียบร้อยนะคะสองใบ แข็งแรงทันทีนะคะ
กินผัก
ปึงปังนะคะปึงปัง แล้วก็มาทานกันต่อ
สายกันต่อ ตามด้วย signature ของผู้ เรามาลองก่อนเอาแบบ ออเดอร์ออเดอร์ อืม
โกปีงานดีทุกอย่างนะคะทุกเมนูนะคะสดสะอาดนะคะ การันตีนะคะอันนี้ จากที่เราไปกินติ่มซำมาทั่วประเทศแล้วนะคะ ใช้ได้เลยนะร้านนี้ ใช้ได้เลยใช้ได้จริงๆอร่อย อร่อยไหมคะ
ร้อน
มาทานด้วยกันนะคะเดี๋ยวพี่ชมพู่ต้องขอตัวไปทานก่อนนะ
เราเราเคยบอกว่าจะไปกินบุฟเฟ่ต์ติ่มซำกัน นะฮะต่อไปเนี้ยต้องไม่กินข้าวมานะ กินบุฟเฟ่ต์ได้ไหนกินข้าวมาไม่ไหวเลยอิ่ม
แต่ถ้าร้านนี้อร่อยนะคะ โอเคเดี๋ยวพี่ทานก่อนนะโอเคบ๊ายบาย